ครับสวัสดีครับเข้าสู่ในสัปดาห์ที่ 5 นะครับของการเรียนทักษะกีฬาแฮนด์บอลนะครับก่อนที่เราจะปฏิบัติกิจกรรมนะครับในทักษะกีฬาแฮนด์บอลนะครับอย่าลืมนะครับในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ข้อแรกนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับในการบาดเจ็บของตนเองนะครับข้อที่2นะครับเป็นความปลอดภัยนะครับก่อนที่เราจะปฏิบัติกิจกรรมใดก็ตามครับ ต่อมานะครับก็จะเข้าสู่การประเมิน การอบอุ่นร่างกายนะครับด้วยตาราง9ช่องทั้ง4ท่านะครับต่อไปอาจารย์จะทำตัวอย่างในการสอบนะครับทั้ง4ท่านะครับอย่าลืมนะครับ ข้อที่1นะครับใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับปฏิบัติต่อเนื่อง4ท่านะครับข้อที่2นะครับ ในแต่ละท่าให้ปฏิบัตินะครับจำนวน10ครั้งนะครับและอันที่3นักเรียนจะต้องเปล่งเสียงนับตลอดนะครับท่าที่1คือท่าแยกชิดนะครับพร้อม เริ่ม1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10ต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่2นะครับคือท่า ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงก็ทำ3ช่องนะครับอาจารย์เน้นย้ำนะครับในการสอบนะครับ จะทำเร็วหรือว่าทำช้าก็ได้นะครับแต่วิธีการให้คะแนนคือขึ้นสุดหรือว่าไปทางใดทางหนึ่งแล้วกลับที่เดิมเนี่ยนะครับโดยที่ปฏิบัติถูกต้องเนี่ยก็จะได้รับ10คะแนนเลยนะครับใครทำผิด1จุดนะครับก็จะลดลงมา1คะแนนลดแล้วก็ลดไปเรื่อยๆนะครับท่าที่2นะครับถ้าขึ้นลงพร้อมนะครับ เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 4 5 6 7 4 1 2 3 4 5 6 7 5 1 2 3 4 5 6 7 6 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 10นะครับท่าที่2นะครับจบไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเข้าท่าที่3นะครับตัว X หรือว่าตัวกากบาทนะครับ พร้อมนะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 4 5 6 7 4 1 2 3 4 5 6 7 5 1 2 3 4 5 6 7 6 1 2 3 4 6 7 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 10 ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่4นะครับท่าข้าวหลามตัดหรือว่าตัวเพชรนั่นเองนะครับพร้อมนะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 4 6 7 4 1 2 3 4 5 6 7 5 1 2 3 4 5 6 7 6 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 10 จบไปแล้วนะครับทั้ง4ท่านะครับ ครับต่อไปก็เข้าสู่ทักษะกีฬาแฮนด์บอลนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักเรียนได้สอบนะครับทั้งหมด2ทักษะ นะครับ ทักษะที่1คือการโยนบอล2มือล่างเหนือศีรษะนะครับ การที่เราสอบแบบนี้เนี่ยเป็นการทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์นะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับว่าเช็คว่าตัวเองเนี่ยสามารถรับอุปกรณ์ลูกที่นักเรียนทำมาได้หรือไม่นะครับ2นะครับที่นักเรียนได้สอบไปนะครับเป็นการส่งบอลอ้อมหลังตัวเองนะครับก็เป็นทักษะในการทำความคุ้นเคยอุปกรณ์เช่นเดียวกันนะครับเรียนรู้หรือไม่ว่าสามารถนำไปใช้ในการหลอกล่อคู่ต่อสู้ได้นะครับอย่างที่อาจารย์ให้นักเรียนปฏิบัติเนี่ยบอลอยู่กับมือตัวเองเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้จะมาแย่งเนี่ยเราเป็นการเหมือนหลอกล่อนะครับส่งบอลอ้อมหลัง แล้วตัวเองก็สามารถจับได้หรือว่าส่งบอลอ้อมหลังแล้วก็ส่งให้เพื่อนที่อยู่ด้านข้างด้านหน้าได้เลยนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนก็จะได้เรียนในทักษะที่3นะครับเป็นทักษะ การ เลี้ยงบอลนะครับ การเลี้ยงบอลเนี่ยมันสามารถเลี้ยงไปตรงไหนก็ได้นะครับ ในพื้นที่สนามในกีฬาแฮนด์บอลนะครับเราจะสามารถเลี้ยงไปข้างหน้านะครับเลี้ยงไปด้านหลังนะครับเลี้ยงไปด้านข้างก็ได้นะครับตามมือที่เราถนัดนะครับเราจะไปทิศทางไหนก็ได้นะครับ แต่การเลี้ยงเนี่ยมีทั้งหมด2แบบนะครับ1คือการเลี้ยงแบบอยู่กับที่นะครับอยู่กับที่2นะครับเลี้ยงแบบเคลื่อนที่นะครับไปตรงไหนก็ได้นะครับ แบบฝึกที่3นะครับอย่างที่นักเรียนทราบนะครับก็คือมีการเลี้ยงบอลแบบอยู่กับที่และก็แบบเคลื่อนที่นะครับ ในทักษะนี้เนี่ยอาจารย์จะสอนแบบอยู่กับที่นะครับการเลี้ยงบอลเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด3ระดับนะครับคือระดับ ต่ำ ระดับกลางและก็ระดับสูงนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะให้นักเรียนปฏิบัติเนี่ย3ระดับก็คือระดับละ10ครั้งนะครับ และมันก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับอันดับหนึ่งก็คือระดับต่ำจะทราบได้อย่างไรว่าต่ำครับก็คือระดับเข่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับข้อที่1ยืนเท้านำเท้าตามนะครับ2นะครับ เตรียมบอลนะครับที่จะ เลี้ยงแบบอยู่กับที่นะครับก็คือคุณอาจจะหงายมือก็ได้หรือว่าคุณจะคว่ำเลยก็ได้นะครับพร้อมนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็ จับนะครับ การฝึกแบบระดับต่ำเนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่แบบคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็หลอกล่อคู่ต่อสู้นะครับอาจารย์จะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ1นะครับยืนเท้านำเท้าตามนะครับ2เลี้ยงบอลนะครับไม่สูงมากเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำมากเกินไปนะครับพร้อมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ต่อมาระดับ กลางนะครับแบบที่2นะครับก็คือระดับกลางนะครับระดับกลางเนี่ยก็คือเอวของนักเรียนนะครับระดับกลางประโยชน์ของมันคือใช้ในการพักบอลนะครับในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับแบบช้าๆไม่เร่งนะครับเราก็ใช้การเลี้ยงแบบอยู่กับที่นะครับในส่วนนี้นะครับพร้อมนะครับเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบที่2นะครับเป็นการเลี้ยงบอลระดับกลางนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับ1ยืนเท้านำเท้าตาม2นะครับหงายบอลหรือว่าคว่ำบอลก็ได้นะครับ3ก็กดบอลนะครับก็เป็นการเลี้ยงหรือว่าเคาะอยู่กับพื้นนะครับพร้อมนะครับ เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ3การเลี้ยงบอลระดับสูงนะครับก็คือบริเวณอกของตัวเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยประโยชน์ของมันคือการเลี้ยงบอลไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเปลี่ยนจากรับ เป็นรุกนะครับเพื่อไปทำประตูเนี่ยเราจะใช้การเลี้ยงเนี่ยระดับสูงหรือว่าระดับอกเนี่ยอย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับพร้อมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็จับนะครับ ในแต่ละแบบนะครับให้นักเรียนนะปฏิบัติ10ครั้งนะครับ แล้วก็2รอบนะครับต่อไปเป็นรอบที่2ครับพร้อมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อแนะนำนะครับในการเลี้ยงบอลนะครับ อาจารย์ทราบว่าในแต่ละบ้านเนี่ยหรือว่าแต่ละคนเนี่ยมีลูกบอลที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับ บางบ้านลูกบอลเนี่ยมันอาจจะแฟบนะครับ บางบ้านก็อาจจะแข็งนะครับ อาจารย์จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเลี้ยงบอลนะครับหนึ่งนะครับก็คือ ลูกเนี่ยเราเอามือข้างที่หนักเนี่ยวางไว้ด้านบนกลางฝ่ามือนะครับ แล้วก็ทาบนะครับ แล้วก็เวลาบอล กระเด้งหรือว่ากระดอนขึ้นมานะครับ ตรงฝ่ามือให้เราใช้วิธีการ กดบอลนะครับย้ำบอลกดนะครับ แต่วิธีการกดเนี่ยเรากดแรงไปก็ไม่ดีนะครับ ให้ กะน้ำหนักเนี่ยพอดีนะครับ แล้วก็สายตามองบอลมิฉะนั้นบอลจะกระเด้งเข้าหน้าของตัวเองนะครับ อาจารย์ก็จะลองทำให้ดูนะครับ ข้อแนะนำนะครับในส่วนนี้นะครับ เริ่มถ้าอาจารย์เบาอย่างเงี้ยครับบอลมันก็จะติดพื้นนะครับ เราต้องกดนะครับ วิธีการกดก็กดถ้าแรง มันก็จะสูงได้นะครับ แต่แบบนี้แบบสูงไปมันจะไม่ดีเอาพอประมาณนะครับ ใช้การกดอย่างที่อาจารย์บอกกดบอลมาถึงฝ่ามือกดกดกด ครับ ต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่ทักษะการโยนบอล2มือล่างนะครับ กระทบฝาผนังนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มโยนนะครับ เราจะต้องรู้ระยะในการโยนนะครับ ระยะในการโยนเนี่ยอาจารย์ให้นะครับให้นักเรียนเนี่ยก้าวเท้านะครับ ห่างจากฝาผนังเนี่ยมา3ก้าวปกตินะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็นักเรียนก็กลับหลังหันนะครับ เข้าหากำแพงนะครับ ในจังหวะที่1เนี่ย ให้นักเรียน ยืนแยกเท้าเท่ากับช่วงไหล่นะครับ หรือนักเรียนจะยืนเท้านำเท้าตามก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อาจารย์ก็ขอเลือกแบบแยกเท้าเท่ากับช่วงไหล่นะครับ อันที่2นะครับ ก็ให้นักเรียน ถือบอล นะครับสองมือแบบหงายมือนะครับ ก็เอาไว้ประมาณบริเวณเอวตัวเองนะครับ จังหวะที่3นะครับ ให้นักเรียนโยนบอลกระทบฝาผนังนะครับ และจังหวะที่4ก็รับนะครับ ย้ำทวนนะครับ3โยนบอลเข้าหากำแพงและจังหวะที่4รับนะครับ ย้ำทวนนะครับ จังหวะที่1แยกเท้าจะกลับช่วงไหล่2ถือบอล2มือนะครับ ระดับเอวนะครับ จังหวะที่3ปล่อยบอลกระทบฝาผนังและ4รับนะครับ ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็จะให้นักเรียนนะครับ ฝึกซ้อมนะครับในการรับส่งบอลนะครับ ในเรื่องของการโยนบอลนะครับ กระทบฝาผนังนะครับ วิธีการโยนเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคนะครับ อันดับแรกนะครับ ใครที่ยืนใกล้ไป อย่างนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ เน้นย้ำอาจารย์ย้ำในข้อแรกนะครับ ก็คือ3ก้าว นะครับ เทคนิคต่อมานะครับ เวลาเราโยนเนี่ยเราต้องทำไมครับกะน้ำหนักให้ได้ ถ้าแบบนี้อาจจะเบาไปโยนปุ๊บโยนไม่ถึงเรา เราจะต้องเพิ่มแรงนะครับ เพิ่มแรงนะครับ เพิ่มแรง ถ้าแรงไป มันก็เลยตัวเองนะครับต้องกะจังหวะนะครับเวลาเราโยนเนี่ย ให้เล็งไปประมาณบริเวณหน้าอกหรือว่าศีรษะของตัวเองนะครับแต่ต้องเพิ่มความแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราทำเนี่ย เราโยนไปแล้วสายตาต้องมองลูกนะครับเวลาเรารับก็เหมือนกันรับที่ดีเนี่ยบอลก็จะต้องอยู่หน้าตัวเองนะครับจะไม่ไปทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวานะครับพยายามให้เท้าทั้งสองอยู่ที่พื้นนะครับโดยที่เท้าเนี่ยไม่ขยับเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการโยนบอลสองมือล่างกระทบฝาผนังนะครับเราจะมาดูนะครับว่าวิธีการทำที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรนะครับอาจารย์ย้ำทวนนะครับ1นะครับให้นักเรียนก้าวเท้ามานะครับ3 ก้าว 1 2 3นะครับ2นะครับเวลาปฏิบัติเนี่ยเราโยนลูกไปแล้วนะครับนักเรียนก็รับและนับจำนวนครั้งนะครับต่อไปอาจารย์จะทำให้ดูนะครับจำนวนทั้งหมด10 ครั้งพร้อมนะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับวันนี้ในช่วงแรกเนี่ยนักเรียนก็ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับด้วยตนเองนะครับ2นะครับเป็นการประเมินทดสอบตาราง9ช่องจำนวน4ท่า 3เป็นการเรียนรู้ทักษะกีฬาแฮนด์บอลในแบบฝึกที่3นะครับ3คือการเลี้ยงบอลนะครับแบบอยู่กับที่นะครับแล้วก็4นะครับเป็นการ โยนบอล2มือล่างเข้าผนังและรับนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการสอบนะครับแล้วก็จะมีการเรียนทักษะใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองได้โดยการไปฝึกซ้อมนะครับใครที่ทำไม่ได้ได้จำนวนแค่7ครั้ง8ครั้งเนี่ยเราก็ฝึกเพิ่มเติมให้มากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไปฝึกนะครับให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดนะครับแล้วก็แม่นยำนะครับอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับเมื่อมีการแข่งขันนะครับหรือว่าเล่นนะครับหรือว่ามีการออกกำลังกายนะครับที่เราอยู่ที่บ้านนะครับในช่วงนี้ การบ้านในวันนี้นะครับก็เป็นการประเมินการอบอุ่นร่างกายนะครับด้วยตาราง9ช่องจำนวน4ท่านะครับ4ท่านี้เนี่ยเราจะอัดแค่คลิปเดียวเลยแบบต่อเนื่องนะครับเราจะใช้เท้านะครับข้างที่เราถนัดนะครับก็คือข้างขวาก็ใช้ขวาตลอดทั้ง4ท่านะครับใครถนัดซ้ายก็ซ้ายทั้งหมด4ท่านะครับอาจารย์เน้นย้ำนะครับข้อที่1ก็คือเลือกเท้าที่ถนัดนะครับ2นะครับสอบเราก็จะปฏิบัติท่าละ10ครั้งนะครับทำแบบต่อเนื่องไปเลยครบ10แล้วเราก็เปลี่ยนท่า3นะครับนักเรียนก็จะต้องเปล่งเสียงนะครับในการนับตาราง9ช่องนะครับ การส่งงานนะครับในการทดสอบการอบอุ่นร่างกายด้วยตาราง9ช่องนะครับ นักเรียนสามารถส่งทางกลุ่มไลน์พละศึกษานะครับ ตามห้องของตัวเองได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บนักเรียนสามารถส่งได้เลยนะครับ แต่ว่า ห้ามส่งเกินกว่าวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการส่งงานนะครับ นัดหมายในการเรียนในสัปดาห์ที่ 6 นะครับ เราก็จะมาพบเจอนะครับในกลุ่มไลน์พละศึกษานะครับ ในวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมนะครับ อาจารย์ก็จะลงคลิปในช่วงเช้านะครับ นักเรียนก็สามารถหาเวลาว่างหรือเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในการเรียนรู้ทักษะนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะต้องไปฝึกซ้อมแล้วก็ปฏิบัตินะครับ แล้วเราก็จะพบกันในสัปดาห์ที่ 6 ครับ